พัน เค และมี Auto Safety Care Plus ค่ะ ค่าบริการในการต่อภาษีและพรบ สามพันห้าร้อย กว่าบาทใช้งานมา ห้าหมื่น กว่ากิโล ราคาคันนี้เปิดประมูลเริ่มต้นที่ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
เชิญได้ค่ะ
มั่นใจเปิดราคาได้
มีเวทเจ็ดแสนห้า
ออนไลน์มีไหมคะมั่นใจรับไปหน้าร้านรับไปที่ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น
จะได้เปิดราคาได
ออนไลน์เปิดราคาแล้วขอบคุณมากค่ะได้มากกว่าสู้ราคาได้เจ็ดแสนห้าหมื่นราคาออนไลน์สู้ได้มากกว่าเชิญค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทสองพันหน้าลานเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันนับสองเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันหน้าลานสู้ต่อ
้
bid ต่อสี่พันราคาออนไลน์เจ็ดห้าหกกลับมาหน้าลานเจ็ดแสนห้าหมื่นพันนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นพันนับสองเจ็ดห้าแปดราคาออนไลน์เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดหกศูนย์หน้าลานเจ็ดแสนหกหมื่นบาทเจ็ดแสนหกหมื่นนับหนึ่งเจ็ดแสนหกหมื่นนับสองเจ็ดแสนหกหมื่นบาทราคาหน้าลานสู้ต่อสองพันออนไลน์เจ็ดแสนหกหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่พันหน้าลานเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันนับสองเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันราคาหน้าลานสู้ต่อ bid ต่อตามราคาได้ที่มากกว่าฉันค่ะเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันออนไลน์เจ็ดหกแปดราคาหน้าลานเจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันนับสองเจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันราคาที่หน้าลานเจ็ดเจ็ดศูนย์ออนไลน์เจ็ดเจ็ดสองหน้าลานเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับสองเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันบาทราคาสี่พันออนไลน์เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันค่ะราคาช่องออนไลน์หมายเลขสามศูนย์เจ็ดเจ็ดหกหน้าลานเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นพันนับหนึ่งเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นพันนับสองเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นพันบาทราคาที่หน้าลานได้มากกว่าแปดพันออนไลน์เจ็ดเจ็ดแปดราคาออนไลน์เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันศูนย์หน้าลานเจ็ดแสนแปดหมื่นบาทเจ็ดแสนแปดหมื่นนับหนึ่งเจ็ดแสนแปดหมื่นนับสองเจ็ดแสนแปดหมื่นบาทสองพันออนไลน์เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันนับสองเจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันบาทราคาออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สองเจ็ดหกค่ะสู้ต่อตามราคาได้ที่มากกว่าราคานี้เชิญค่ะเจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันราคาที่ลูกค้าทางออนไลน์ค่ะนับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพัน หมายเลข สามศูนย์สองเจ็ดหก สามศูนย์สองเจ็ดหก ประมูลได้ไป เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทขอบคุณค่ะ